วันนี้เราวิพากษ์วิจารณ์โดยการถือสิทธิ์ในชีวิตคนอื่นเยอะมาก
อืมอืม
นะคะแล้วถ้าย้อนกลับมาจริงๆอีกครั้งหนึ่งผมอยู่บนศีรษะเขา
<laughs>
ค่ะ
ก็คือล่าสุดเป็นโพสต์จากน้องลุลานี่แหละลุลาจริงๆก็นอกจากจะทำเพลงเก๋ไก๋แล้วตัวเธอเองก็เป็น
อืม
fashionista เขาเป็นสไตลิสต์แล้วก็เป็นครีเอทีฟนะเขาเป็น artist เพราะฉะนั้นเขาแสดงมุมมองศิลปะของเขาจุดยืนต่างๆของเขาผ่านงานศิลปะของเขามาโดยตลอด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพลงปกเทป packaging ของเขาเขาออกแบบเองหมดเลยมาตลอดนะฮะ
ค่ะ
แม้แต่เสื้อผ้าเขาบางทีเพิ่งตัดเองเลยพี่อ้อย
ใช่ๆน้องเก๋ๆมาก
นะครับ ล่าสุดก็เช่นกันไปออกรายการร้องข้ามกำแพง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ร้องร้องร้องนี่แหละก็ไม่มีอะไรก็โพสต์ภาพว่าแบบใส่เสื้อของอะไรขอบคุณกันไปนะที่มีเสื้อผ้าสวยๆให้ใส่ไงแล้วก็มีคนเข้าไปโพสต์ จะเรียกว่าแบบเหมือนกึ่ง
คือเราวิจารณ์
วิจารณ์ทรงผมบอกว่าแบบเป็นทรงผมที่แบบไม่สวยเหมือนอาม่าเหมือนอาซิมแถวบ้านเลยประมาณนี้นะครับแต่อันไม่รู้ว่าวิจารณ์หนักหรือรุนแรงด้วยทัศนคติประมาณไหนนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าลุลาก็ออกมาโพสต์นะครับในโพสต์ของเขาเขาก็โพสต์ขอบคุณนู่นนู่นนู่นแล้วก็ลงท้ายว่าส่วนใครที่วิจารณ์ว่าผมของลุลาเนี่ยเหมือนอาม่าเหมือนอาซิมแถวบ้านแฟชั่นคนเราชอบไม่เหมือนกันผมยาวผมสั้นผมตรงผมหยิกนี่ปี 2021 แล้วนะคะ
ค่ะ
เลิกเหมารวมนิยามความสวยสักทีว่าควรเป็นยังไงลองมองโลกอีกมุมดูผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่คนอาจจะมองว่านี่พูดเรื่องอะไรข่าวไร้สาระแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลย
ใช่ค่ะวันนี้เราวิพากษ์วิจารณ์โดยการถือสิทธิ์ในชีวิตคนอื่นเยอะมาก
อืมอืม
นะคะแล้วถ้าย้อนกลับมาจริงๆอีกครั้งหนึ่งผมอยู่บนศีรษะเขา คือ
<laughs> เป็นคำสุภาพที่ดูแรง
ไม่ใช่ก็จริงๆอ่ะน้องอั๋นคะคืออย่าเพิ่งคิดว่าพอเป็นคนของประชาชนแล้วต้องรับมือกับอะไรก็ได้ไง
<laughs> ก็ที่มีคนบอกโอ๊ยทำไมอ้วนจังอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนบอกว่าโทษนะแล้วไปอ้วนอยู่บน
พี่อ้อยเคยเห็นคนโพสต์กลับด้วยนะอ้าวน้ำหนักฉันนึกว่าหนักอยู่ที่ฉันคนเดียว คือเข้าใจในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นแต่ถ้าในความคิดเห็นนั้นมันไม่เห็นจำเป็นและมันเป็นการตัดสินคนอื่นน่ะที่รู้สึกว่าเบาๆลงได้ก็เบาๆเถอะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นกันเถอะและมาตรฐานความสวยแต่ละคนนะคะเราไม่ได้แปลว่าถ้าเกิดว่าผิดแผกจากนี้ปั๊บหนึ่งแปลว่าเขาไม่สวยนะคะ
ครับผม
นะและส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่บอกค่ะลุลาก็เลยมาโพสต์อันนี้เอาไว้เราเข้าใจนะการตามติดชีวิตคนอื่นมันก็เป็นสิทธิ์ของเราแต่ตามติดแล้วก็อย่าไปถือสิทธิ์ในชีวิตของเขาด้วยก็แล้วกันจริงๆแล้วลุลาเนี่ยสนิทกับป๊อปปองกูลมากนะแล้วเขาก็จะสามารถล้อกันได้ครั้งหนึ่งป๊อปเคยเล่าให้ฟังว่าขึ้นตึกเราเนี่ยแหละจ้ะเขาขึ้นตึกเรามีคนมาถามป๊อปว่าขอแสดงบัตรด้วยนะครับ
<laughs> จำไม่ได้เหรอ
ป๊อปจำไม่ได้
ขนาดบุคลิกชัดอย่างนั้นนะ
ถูกต้องจ้ะแต่ป๊อปบอกว่าตอนเป้ไมล์มาเนี่ยไม่เห็นตรวจบัตรคนเลย
<laughs>
คือป๊อปก็จะเล่าสนุกสนุกแล้วป๊อปก็เลยไปกล่าวถึงลุลาก็บอกว่านี่ถ้าผมเข้าตึกอ่ะยังต้องแสดงบัตรเนี่ยถ้าลุลาเข้ามาเขาไม่คิดว่ามาขายเกาลัดหรือแต่นั่นเขาสนิทกัน
อ่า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 
นั่นเขาสนิทกันและเขาก็จะแบบว่าสามารถที่จะฟาดฟันกันได้ด้วยความเป็นเพื่อนนะคะ
คือถ้าเป็นเพื่อนก็โอเคไงแต่
ใช่
ถ้าเป็นใครไม่รู้ก็ นะก็ควรต้อง มารยาทนิดนึง
ค่ะ
Green Morning Show.